นี่คือ1ล้าน Devil Shard ที่ผมใช้เวลากว่า 2 อาทิตย์ครับ ในการฟาร์มหามันมา ทั้งเล่นในไลฟ์ทั้งนอกไลฟ์นอก stream คือแบบกว่าจะฟาร์มหามาได้ 1 ล้านเลือดตาแทบกระเด็นฮะ และจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ไปประมาณสัก 400,000 กว่าแล้วด้วย เรียกได้ว่าแบบโอ้โห ฟาร์มตาเลือกเลยครับผม ซึ่งเจ้า Devil Shard อันนี้นะครับ ใช้ในการสุ่มหาเดียโวโลครับ และแน่นอนว่า 1 ล้าน shard เนี่ย เราได้ 1 ตัวแน่นอน เพราะว่าเกมมีระบบการันตีครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่เดียโวโล1ตัวครับ เราต้องการเดียโวโลถึง 4 ตัว เพื่อที่จะปั้นให้มันสุดเวลลุง skill tree ตันนะครับผม และในวันนี้เราจะสุ่มได้ถึง 4 ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม Nemo Shop หากคุณกำลังตามหาร้านเติม game pass ใน Roblox ผมขอแนะนำ Nemo Shop เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นเติม game pass รับฟาร์ม map ต่างๆ อย่างเช่น All Star Tower Defense X ก็มีนะฮะ หรือแม้แต่ขายสัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden ครับ หากคุณสนใจฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผม โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็นั่นแหละฮะอย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะครับ1ล้าน shard โอ้โหฟาร์มมาแบบ ใช้เวลานานมาก คือแบบเราต้องอดใจห้ามใจที่จะไม่สุ่มด้วยนะ กว่าจะได้ขนาดนี้ ก็ก่อนหน้านั้นจริงๆผมก็สุ่มไปเยอะแล้วนะครับ ดูจากการันตีนะ การันตีของผมเหลืออยู่ 660 นะครับ ก็ สุ่มไปประมาณ 1,340 เนาะเพราะว่าการันตีมันตอนที่เรายังไม่สุ่มอ่ะมันจะ 2,000 นะเราสุ่ม 2,000 ครั้งการันตี 1 ตัว ซึ่งมันการันตีได้ครั้งเดียวนะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 เนี่ย อันนี้คือดวงล้วนๆ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงฟาร์มถึง 1 ล้านอันนะครับผมเรามาดูเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะครับ โอกาสออกเขาอยู่ที่ 0.1 นะครับ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือมันยังไงก็ดวงอยู่ดีครับ ดวงคุณจะได้มันก็ได้ ดวงไม่ได้มันก็ไม่ได้อะนะ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้กี่ตัวนะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยเรามีน้ำยาไหม น้ำยา boost ดวงอ่ะ จัดไป1ขวด boost ได้ปะตู้นี้ผมไม่รู้มัน boost ได้ไหมนะ ขอดูหน่อย อ๋อตู้นี้ boost ไม่ได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มเนาะเท่ากับว่ากินฟรีไปนะฮะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ก่อนที่เราจะสุ่มนะคุณผู้ชม เราก็ต้องขอพรนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะครับผม มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงวันนี้ขอให้ได้ด้วย4ตัวนะ ไป เราจะไปกันแบบไวๆเลยนะครับผมไปแบบรัวๆ auto click แล้วเดี๋ยวช่วงตอนใกล้หมดเราค่อยไปแบบช้าๆ เพราะตอนนี้คือมัน1ล้าน มันจะแบบเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวนี้ระบบสุ่มคือแบบมันไวมากนะคุณผู้ชม เราเปิด auto click แป๊บเดียวคือแบบมันรูดหายรูดหายเลยนะคุณผู้ชมไปครับลุย เนี่ยคุณผู้ชมดูดิระบบสุ่มเกมตอนนี้คือมัน skip ไวมากเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยมันรูดหายรูดหายเลยนะ โอ้ตอนนี้แป๊บเดียวสุ่มไปประมาณอู้ สุ่มไป100 กว่าแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห200แล้ว โคตรไวอ่ะ ระบบสุ่มตอนนี้คือมันไวมากนะ ใครแบบสุ่มหาตัวลับนี่คือแบบโคตรเร็วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับใครที่แบบไม่รู้วิธีข้ามแอนิเมชันนะคุณผู้ชมเลื่อนลงมาตะไอ้ล่างสุดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ Summon Animation นะครับติ๊กเปิดไว้ มันจะข้ามไปที่มันเปิดประตูอ่ะ แล้วก็คือวิธีการจะให้มันแบบเนี่ยกดข้ามตรงนี้ก็คือเรากดอีกทีหนึ่งครับ พูดง่ายๆคือกดรัวๆเลยแบบนี้เลยเนี่ยผมเปิด auto click กดรัวๆเลย แล้วเดี๋ยวพอมันการันตีหนึ่งตัวปุ๊บเดี๋ยวเราออกไปดูก่อนว่าในระหว่างที่เราสุ่มก่อนการันตีอ่ะเราได้มาสักตัวไหม ตอนนี้เหลืออีก100นะครับจะการันตีแล้วจะการันตีแล้ว50 40 30 20รอบสุดท้ายกดด้วยมือแล้วกัน เฮ้ยเราไม่ต้องดูนี่หว่าเพราะว่าถ้าเราได้มันต้องมี cutscene ถูกปะผมลืม ถ้าเราได้มันต้องมี cutscene นี่หว่า ถ้างั้นเราก็ปล่อยรัวๆเลย โอเคเดวโลตัวแรกมาแล้วนะครับอันนี้การันตีนะคุณผู้ชม อันนี้การันตีนะเดี๋ยวผมย่อยตัว5ดาวด้วยดีกว่า เอาแค่ shiny กับ trade พอเดวโลตัวแรกการันตีนะครับผมมาแล้วนะมา ตัวต่อไปนะครับโอ้โห หายไป200,000แล้วอ่ะคุณผู้ชม <laughs> 200,000แล้วไม่ได้ยังไม่ได้ตัวเลยนะ คือไอ้ที่ได้มันการันตีเราไม่นับนะครับผมตอนนี้เราต้องการเดวโล3ตัวนะคุณผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกว่าจะได้คลิปนี้คือใช้เวลาฟาร์มนานมากนะครับโอ้โหแล้วแบบ เพชรมันรูดไปเร็วมากเลยอ่ะคุณผู้ชมดูเด็ คือมันรูดไปหายแบบเร็วจัด โอ้โหหายไป100,000แล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวที่2มาว่ะเฮ้ยตัวนี้มาไวตัวนี้มาไว ตัวนี้มันมาไวอยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ขอแบบนี้อีกขอแบบนี้อีกขอไวๆแบบนี้อีกครับ โอ้โหรอบนี้มาไวว่ะเอาเรื่องจัด ขอไวๆแบบนี้อีกรอบนึง ปึ๊บเดี๋ยวเหลือเท่าไหร่ละ660,000 640,000 630,000เดี๋ยวพยายามดูเรื่อยๆนะ นี่เป้าโห600,000แล้วนะครับ เอ้ย ตอนนี้เราถลุงไป400,000แล้วอะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ มันเอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชม แล้วถามว่าเราเข็ดไหมเราไม่เข็ดเรารูดเลย ไปเราไม่เน้นคลิปนี้ยาวๆอยู่แล้วคลิปแนวสุ่มๆแบบนี้เราไม่ต้องทำให้มันยาวครับเราเอาแบบวัดดวงวัดใจกันไปเลย โอ้โหมันไวมากเลยอะ 500,000แล้วโอ้หายไป500,000แล้วว่ะ สุ่มไม่ถึงนาทีหายไป500,000โคตรเร็ว <laughs> เพิ่งได้มาตัวเดียวเองนะเราไม่นับการันตีนะฮะเราต้องการอีก2ตัวนะคุณผู้ชมใน500,000นี้2ตัวจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย ขอทีเถอะเพื่อน ผมว่านะเราต้องอัญเชิญ Infinity Gauntlet <laughs> ใช้พลังแห่ง gemstone อัญมณีทั้ง5เม็ด ไป ยาวๆเลยครับผมรวดเดียวหมด cutscene ขึ้นหน่อย cutscene ขึ้นหน่อย อยากกลายเป็นโดนัทแล้ว cutscene ขึ้นมาเร็ว มาไหมมาไหม1 ล้าน shard ผมมันจะได้แค่นี้เองเหรอ เอ้ย อย่าทำให้เสียชื่อดิ All Star All Star ครับพี่ ถ้าพี่ไม่มานี่พี่จะเสียคนเล่นเพิ่มอีกคนหนึ่งนะ พี่ออตา เฮ้ยขอหน่อยเฮ้ยเดวโล ผมฟาร์มมาตั้ง2 อาทิตย์นะพี่ โอ้โหแล้วมันรูดหายไวมากเลยอะ ตอนนี้เราเหลือประมาณ200,000กว่าแล้วอะคุณผู้ชมคือแบบ หนักหน่วงนะเริ่มหมดหวังแล้วว่ะ โอ้โห เริ่มหมดหวังแล้วอะคุณผู้ดู ได้แค่นี้เหรอโอเคตัวที่2โอ้ย ตัวสุดท้ายเว้ย เรามาลุ้นกันว่าตัวที่4เราจะได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ เราขาดอีกแค่1ตัวเท่านั้นตัวที่4เราเหลืออีก200,000ภายใน200,000นี้ถ้าตัวที่4ไม่มานะ เจอกูแน่ฟุตตี้ไป เฮ้ย <laughs> แล้วมาอย่างไวอ่ะ อย่างนี้กูค่อยยิ้มได้หน่อยเพื่อน ของจริง แหมฟุตตี้มันรักผมว่ะ ขอบใจมากเพื่อนตรงนี้เราปล่อยสุ่มให้มันหมดเล่นไปเลยก็ได้ เผื่อได้ตัวที่5ไว้แอค เผื่อได้ shiny เอาไป shiny มาหน่อย เรามีน้ำยา boost shiny ปะ เรามีน้ำยา boost shiny ไหม สุ่มตั้งนานลืมกินจัดไปเพื่อน มาเผื่อได้ shiny มา ไอ้ฟุตตี้ ขอหน่อยให้เป็นบุญตาหน่อยว่าคุณยังรักผมอยู่ เราจะอยู่ด้วยกันชั่วฟ้าดินสลายฟุตตี้ เดียโวโล shiny ขึ้นมาหน่อยเพื่อน ฟุตตี้เนวี่จัดให้ผมหน่อย เหลือเท่าไหร่น่ะ 40,000ละจะหมดแล้วอะ ขอแบบก่อนหมดอะเอาเดียโวโล shiny มาให้ผมหน่อย ได้ยา โอ้โห ฟุตตี้บอกอาจจะยังนะ ผมลืมว่ะผมน่าจะกินให้เร็วกว่านี้ โอ้โห ไม่เป็นไร ยังไงเป้าหมายวันนี้เราก็สำเร็จนะครับผมเดวโล4ตัวเรียบร้อย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็ผมเป็นกำลังใจให้ฮะฟาร์มกันแบบตาเหลือกเลยนะคุณผู้ชม ตอนนอนก็คือปล่อย FK ทำ chamber อย่างเดียวเลยนะครับ แหละสำหรับใครที่จะปั้นสุดแต่สำหรับใครที่ไม่ได้แบบว่าเป็นสาย hardcore อะไรก็ เก็บไว้ตัวเดียวก็พอแล้ว คืออย่างน้อยๆควรเก็บไว้1ตัวนะมีเก็บไว้1ตัวอย่างน้อยๆนะครับอาจจะไม่ต้องปั้นสุดก็ได้ถ้าคุณแบบไม่ได้ hardcore ภาคมากพอนะ โอเคต้องรีวิวไหมผมว่ารีวิวเอาจริงรีวิวคงไม่จำเป็นต้องรีวิวหรอกเพราะว่าคลิปรีวิวน่าจะมีกันเยอะแล้วล่ะน่าจะออกมาตั้งแต่วันแรกๆที่คนดวงดีเขาได้กันละ โอเคคลิปนี้เราไม่มีแก่นสารสาระอะไรเท่านั้นนะมีแค่นี้แหละเรามาสุ่มหาเดียโวโล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากได้คลิปอะไรก็บอกเม้นบอกไว้ละกัน เอ๊ะเดี๋ยว หรือว่าเราจะสุ่มออสตาไปเลย ยังก่อนเอาไว้คลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ